อยู่ตรัง
อืม
จนถึงเจ็ดขวบ พ่อย้ายจากตรังมานครศรีธรรมราช ก็มาอยู่นครศรีธรรมราชก็เรียน เรียนเรียน อนุบาลที่นครศรีธรรมราช ได้สองปี พ่ออยู่นครศรีธรรมราชปีหนึ่ง ย้ายไปเป็นข้าหลวงปัตตานี
อืม
เราไม่ไปด้วยเราอยู่นครศรีธรรมราช เสร็จแล้วพ่อ ย้ายจากปัตตานี มา สุพรรณ เราก็ย้ายตามมาสุพรรณ ก็มาเริ่มเริ่มเรียนหนังสือปหนึ่ง กลางตลาดเลยโรงเรียนกลางตลาดเลย นะปหนึ่งปหนึ่งจนถึงปเจ็ด ถึงถึงอายุเจ็ดขวบปสองพาสพาสปสองขึ้นไปปสาม พ่อย้ายจากสุพรรณบุรี มาเป็นข้าหลวงพระนคร ก็ มาเรียนที่ ข้าหลวงพระนครก็เรียนที่ อำนวยศิลป์ ปากคลองตลาด เรียนอยู่ สองปี อำนวยศิลป์ย้ายจากปากคลองตลาดมา ตรงศรีอยุธยาอะไรเนี่ย ก็ ไม่เอา ก็เรียน โรงเรียน กระจอกกระจอก ริมถนน สะพานเหลือง กระจอกกระจอก เรียนที่สะพานเหลือง ก็จน จบม หก เข้าเข้ามแปดที่ไหนก็ไม่ได้ ก็เรียน พิเศษตอนเย็น ที่สะพานเหลือง สองปี ครูเขาบอกว่าสินทูสินทู
สะพานเหลืองหรือวัดมหัน
ฮะ
วัดมหันหรือสะพานเหลือง
สะพานเหลือง
ไม่ใช่วัดมหันนะ
ไม่ใช่ ครู สองปี บอกสินทูสินทู ลาออกไปเถอะก่อนที่เขาจะไล่คุณออก นิสัยดี เกเรมันตลอด ก็ออกมาเรียน เรียน อะไรโรงเรียนเตรียม ชั้นกลางคืน เรียนไปได้ปีหนึ่ง ตามเขาไม่ทัน ก็ออกไปเรียน ไปเรียนวัดมหาร